สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์วันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนค่ะ Love Reading อาทิตย์นี้ป่านรู้สึกถึงพลังงานของความเสียใจอะไรบางอย่าง อย่างเช่น เฮ้ย ฉันทำแบบนี้ไป ฉันพลาดปะวะ ฉันบอกหรือฉันคิด ฉันรู้สึกแบบนี้กับเขาไป มันดีจริงๆแล้วไหมนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะก้าวขึ้นสู่ช่วงที่พระอาทิตย์อยู่กับราศีกรกฎ รวมไปถึงคืนพระจันทร์เดือนมืดในราศีเมถุนที่จะตามมาปลายอาทิตย์นี้และต้นอาทิตย์หน้าค่ะ ทุกความกังวลทุกความสงสัยเนี้ยมันมีเหตุผลค่ะ เพราะเขาต้องการอยากจะให้เรารู้ว่าเฮ้ยในสิ่งที่ผ่านมาแล้วอ่ะมันไม่เป็นไรเลย เรามาเริ่มต้นใหม่ เรามาเลือกคนให้ถูก เรามาเลือกการกระทำความคิดกับใครบางคนให้ถูกในอาทิตย์นี้ เพื่อเปิดอาทิตย์หน้าอย่างสดใสกันดีกว่าค่ะ แต่ข้อมูลจากหน้าไพ่จะเป็นอย่างไร ป่านฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ Love Reading ค่ะ วันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายน เหมือนเดิมเลย ทุกๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการเปิดไพ่และในวิธีการทำงานของป่าน ฝากเป็นเพียงแค่ข้อมูลเพื่อให้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในแต่ละสถานการณ์ของผู้ชมค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับใจเราปิดคลิปนี้ ไปดูคลิปอื่น ดูคลิปเก่าๆก่อนได้ เมื่อมีโอกาสได้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่ใช่อยู่ในนั้นค่ะ เนื่องจากว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแส และสิ่งที่น่ากลัวมากคือคิดวนๆในสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับเรา มันกลายเป็นความจริงได้ค่ะ Thoughts always become reality ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีคืนพระจันทร์เดือนมืดในราศีเมถุนเนาะ ในวันที่ สิบแปด วันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ คือเขาเป็นช่วงเวลาที่ให้เราได้มาคิดใหม่ว่าแบบเฮ้ยกับความสัมพันธ์ เฮ้ยกับความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าในองค์รวมว่าแบบเอ้ยต่อไปนี้ฉันจะมีความรักแบบไหนดีนะ ฉันอยากมีคู่แบบไหนดีนะ เออ ให้ได้คิดให้ได้เปลี่ยนแปลงได้จริงๆค่ะอืม Nine of Swords นิดนึงความเครียดตามในระดับหนึ่งเนาะ ในช่วงอาทิตย์นี้ หรือป่านแบบว่าบอกตรงๆว่ามันน่าจะเป็นสักประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว เราอาจจะคิดมากกับใครบางคนเป็นพิเศษเรื่องของตัวเรากับคนอื่น ที่มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะคนสำคัญเนาะ อาจจะเป็นสังคมกลุ่มคนที่ทำงานกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวก็ได้ค่ะ เรารู้สึกว่าการกระทำของเราหรือวิธีที่เราคิดถึงเขาหรือวิธีที่เราแสดงออกปฏิบัติไปใดๆอะค่ะ มันค่อนข้างมีผลกระทบที่ไม่ดีต่อใจเราในระดับหนึ่ง เรากลัวว่าสิ่งที่เราทำเราเป็นแบบนั้นแบบนี้มันสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับคนอื่นไหม อืม แต่เอาเข้าจริงแล้วเราเป็น ได้ยินคำว่าเป็นแบบว่า prisoner of your own thought เนาะเราเป็นเอ่อ เอ่อนักโทษของความคิดตัวเราเองอะค่ะ เราคิดไปเองค่อนข้างเยอะในระดับนี้เลย Eight of Swords ขึ้นตามมาค่ะ Knight of Swords กลับหัวอ่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำอะไรบางอย่าง เราแสดงออก เรานึกหรือเรารู้สึกถึงใครบางคนใน เชิงที่มันเหมือนแบบค่อนข้างลึกซึ้งมาก เราให้ความสำคัญกับเขามาก เราทำอะไรมีความพยายามเพื่อเขามาก แต่เขาไม่ค่อยมีการกระทำหรือว่าไม่ค่อยมีการแสดงออกความรู้สึกส่งต่อมาคืนให้กับเราไหม เราเลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ฉันผิดหรือเปล่า แต่น่าสนใจมากเลยค่ะ ตอนนี้คือมี Page of Swords Knight of Swords Queen of Swords กลับหัว โอ้ หน้าดาบหมดเลยค่ะ แต่ King ไม่ขึ้น ยังไม่เดินถึงจุดที่ เรากำลังจะไปเหมือนแบบเจ้ากี้เจ้าการบงการ หรือว่าเราถูกเจ้ากี้เจ้าการบงการขนาดนั้น แต่เห็นการ build up ของพลังงาน มันมี เจ็ดดาบ แปดดาบ เก้าดาบ Page Knight Queen of Swords หน้าดาบหมดเลย ความคิดล้วนเลย เออเพราะฉะนั้นภายในอาทิตย์นี้อะค่ะ ดึงตัวเองออกจากความคิดหน่อย ไปใช้เวลาอยู่กับโลกภายนอกหน่อย The Sun กลับหัวค่ะ อาจจะพูดได้ว่าเราอยู่ในหัวของตัวเราเอง จนเราสร้างสถานการณ์ของอนาคตที่มันมองไม่เห็นความสุขให้กับใจเราวนเวียนไปมา หรือเราอยู่กับอดีตกับการกระทำที่เราทำไป แล้วมันสร้างก็เป็นพลังงานของความไม่สดใสเนี่ยแหละ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันของเรา หรือเราไม่อยู่กับปัจจุบันเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เจ็ดดาบนี่คือแบบ เราคิดมากอยู่ฝั่งเดียวคนเดียวจริงๆอะ เจ็ดดาบเป็นเรื่องของ secrecy ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เจ็ดดาบกับเก้าดาบตรงนี้อะค่ะ แปลว่าเอาเข้าจริงๆสิ่งที่เราคิด เราอาจจะมีการตั้งคำถามอะไรบางอย่าง แล้วเราเป็นคนตอบเอง แล้วเราไม่ยอมหาคำตอบจากคนที่เราให้ความสำคัญอยู่ อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าเขาชอบฉันไหมวะ แต่ว่าเราไม่เคยถามเขา แต่เราแอบส่องการกระทำของเขา แต่เราแอบดูจากคำพูดหรือการแสดงออกอะไรสักอย่างหนึ่งของเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันไม่มีทางที่เราจะได้คำตอบอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า เรากับเธอ คิดอะไรกัน ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ verbal อะ ไม่ใช้การพูด ไม่ใช้การแสดงออก หน้าดาบนอกเหนือจากมันเป็นเรื่องราวของความคิดแล้วเนาะ เอาเข้าจริง พอเป็นดาบปุ๊บ มันพูดถึงเรื่องราวของการกระทำด้วย เพราะแบบคิดอย่างไรเราควรจะลงมืออย่างนั้น แต่วันเนี้ย มันมีพลังงานที่มันเป็นไพ่กลับหัวหมดเลย แล้วมันมีเพียงแค่สองใบที่ไม่กลับหัวคือเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันวนเวียนอยู่กับมันมากๆ เก้า เจ็ด สิบ หก ห้า change ค่ะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในมุมความคิดของตัวเราเองก่อน อาจจะต้องบอกกับตัวเราเองนิดนึงว่าเฮ้ยเราไม่มีทางที่จะรู้ความเป็นจริงได้ การเปิดไพ่ไม่ใช่คำตอบของความเป็นจริงค่ะ การเปิดไพ่คือการเห็นคลื่นพลังงาน ที่มันเป็นอยู่ในณขณะนี้ แต่ การปล่อยคำพูดของเรา การส่ง vibration คลื่นพลังงานของเราออกไปกระทบเป็นเหมือนคลื่นระลอกที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมออกไปสู่ภายนอก สู่คนที่เราให้ความสำคัญ อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของเขา อาจจะทำให้เกิด ความเป็นจริงอะไรบางอย่าง ที่เราควรจะได้รับรู้ขึ้นได้ อืม เพราะว่าตอนนี้มันคือ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราอะเราไม่ได้ส่งอะไรออกไปให้กับคนนั้นได้รับรู้ หรือว่าต่อให้เราจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ คุณป่านแต่เราก็ออกการกระทำอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่ว่ามันก็ ไม่เห็นคำตอบที่ชัดเจนอะ ป่านเห็นเรื่องของการพูด ป่านเห็นเรื่องของการใช้โทรสจักระขึ้นค่อนข้างเยอะ คือต้องดึงพลังงานจาก head space ลงมาสู่กาย สู่ throat ให้ได้ในในระดับหนึ่งค่ะ ไม่งั้นเราจะวนเวียนอยู่กับความกังวลตรงนี้ กับความอึกอักที่เราไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติอะไรต่อดี มันกลายเป็นว่าเราถือพลังงานของ Queen of Swords กลับหัว เพราะเราเห็นว่าเขาเป็น Knight of Swords กลับหัว เรามีความคิดเองเออเองในระดับหนึ่งว่าแบบเธอนิ่งแบบนี้ เธอเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันต้องปฏิบัติแบบนี้แล้ว ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่นิ่งขึ้นกับเธอไหม ฉันเป็นคนที่ต้องถอยออกจากเธอไหม เพราะเธอดูถอยออกจากฉัน ทั้งๆที่แบบมันอาจจะมีเหตุผลอีกมากมาย ที่มันทำให้เขาไม่ก้าวเข้ามาในชีวิตเรา หรือทั้งๆที่เอาเข้าจริงๆ มันอาจจะแปลว่า เออ เขาก็อาจจะไม่ไม่อยากก้าวเข้ามาในชีวิตเรา แต่เราไม่ได้ยินความชัดเจนจาก ปากของเขาอะ อืม บางบางครั้งมันถึงเวลาของความชัดเจนแล้วมั้ง ป่านรู้สึกประมาณนี้ค่ะ เออ ไม่เช่นนั้นเราจะกลายเป็นคนที่เหมือน Page of Swords กลับหัวอะค่ะ ปิดตาแล้ว ฉันไม่อยากเห็นอะไร ฉันไม่ดูแล้ว ฉันไม่อยากรับรู้อะไร ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันจะไม่ส่องเธอแล้ว ฉันบล็อกเธอแล้ว ฉัน ไม่รับรู้เรื่องของเธอแล้ว เพราะฉันอยากจะเก็บความทรงจำเดิมๆ เพราะฉันอยากจะเก็บเหตุการณ์ดีๆเดิมๆ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน แต่ว่านี่แปลว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราไม่ได้เดินเข้าไปแล้วยอมรับว่า เฮ้ย ตอนนี้เขา ก็ไม่สนใจเราในระดับหนึ่ง ประมาณนี้เลยค่ะ อืม เพราะฉะนั้นอยากจะให้ลองเดินเข้าไปในสเปซที่มันเป็นจริง ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบกันก็ไม่ชอบ แต่รู้ความจริงต่อให้มันจะเจ็บ แต่มันจบ แล้วเราไม่ลากยาว แล้วเราไม่ต้องมาวนเวียนอยู่อีกแบบสองเดือน หรือผ่านมาแล้วตั้งสองเดือนใน ในทิศทางที่เรารู้สึกว่าแบบ ฉันต้องคิดเรื่องคนนี้ ฉันต้องรู้สึกถึงพลังงานของคนนี้ อืม ทั้งๆที่เราอาจจะปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกไปได้นานมากๆแล้ว แล้วเพื่อให้เราได้เดินทางมาเจอกับคนที่ใช่ ตอนนี้มันเหมือน Two of Swords นิดนึงอะ คือแบบพอฉันไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรเรื่องของคนคนหนึ่งที่ฉันให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นคนอื่นๆที่เห็นฉันเป็นสิ่งสำคัญหรือเป็นคนสำคัญสำหรับเขา ก็เดินทางเข้ามาในชีวิตของเราไม่ได้ค่ะ เพราะ vibration ของเรามันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เออ วันนี้เขาพูดถึงเรื่อง vibration เยอะ สงสัยกันไหม ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น การกระทำของเรา การเคลื่อนไหวร่างกายของเรา มันก็ส่งคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างออกไปเนาะ คำพูดของเรา มันก็ส่งคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างออกไปเนาะ เออ แล้วมันไปสอดคล้องกับคลื่นพลังงานอื่นๆ หรือมันช่วยดึงดูดคลื่นพลังงานที่มันตรงกับการกระทำและคำพูดของเราเข้ามาก็ได้ค่ะ อืม นี่เป็นสิ่งที่สำคัญภายในช่วงอาทิตย์นี้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นน่ะ ถ้าเราไม่ตัดให้ได้ หรือถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมมองความคิดหรือวิธีการปฏิบัติกับคนคนนี้ที่เราให้ความสำคัญอยู่ให้ได้ เราจะเข้าช่วงที่พระอาทิตย์นั่งอยู่ในราศีเมถุนโดยอารมณ์ของการที่ฉันจะผูกและฉันจะยึดติดกับคนนี้เพิ่มเติมไปกว่าเดิมอืม เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เป็นโอกาสที่ดีมากที่จะให้เราคิดดีๆก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าฉันจะผูกใจกับใครคนหนึ่งสถานการณ์ไหนความสัมพันธ์ไหนความสัมพันธ์หนึ่งเป็นพิเศษ อืม ก่อนที่ฉันจะให้ใจกับเขาไปมากกว่านี้ เออ ฉัน ฉันคิดให้ดีกว่านี้หน่อย หรือป่านว่าไม่ต้องเป็นคำว่าคิดให้ดีกว่านี้แล้วอะฉันดูหน้าฉากความเป็นจริงในปัจจุบันนี้ให้มันชัดเจนหน่อยว่า เขารู้สึกกับฉันในมุมที่ฉันรู้สึกไหม เขาปฏิบัติกับฉันเท่าเทียมกับที่ฉันเคยปฏิบัติให้เขาไหม ถ้ามันมีความไม่เท่าเทียมของพลังงาน แล้วมันสร้างความเครียดให้กับเรา แล้วมันสร้างความคิดมาก แล้วมันสร้างเป็นกำแพงของความรู้สึกที่เราจะไม่เปิดออกไปให้กับคนอื่นๆแล้ว เพราะเรารู้สึกเหนื่อยกับคนนี้มากๆ อืม หรือเราไม่อยากจะมีพลังงานของความรักแล้วเลยก็ได้ เพราะว่าเราเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมามากๆ ใน ในเคสของคนที่ไม่มีใครอยู่ในใจเป็นพิเศษเนาะ อืม เลือกการกระทำหน่อยนึงค่ะ เลือกคำพูดหน่อยนึง ว่าต่อไปนี้ความสัมพันธ์ต่อไปของฉันจะเป็นอย่างไร ฉันจะกล้าพูดขึ้นไหม ฉันจะกล้าแสดงออกขึ้นไหม ในประมาณนี้ได้หมดเลยค่ะ The Rose Oracle ค่ะ พลังงาน Healing ค่อนข้างแรงเหมือนกันเนาะในการเยียวยารักษา เออ อย่างในของ All You Need to Know ที่ป่านอัดไปก่อนหน้าเนี้ยป่านพูดตรงๆว่า เฮ้ย เราต้องถอยตัวเราเองออกมาจากบางสถานการณ์เพื่อเริ่มโอบกอดตัวเรา เริ่มกลับมารักตัวเรา เริ่มมาเหมือนแบบเติมความสุขให้ได้ด้วยตัวเราเอง แทนที่จะเหมือนแบบคาดหวังจากคนอื่น คาดหวังจากโอกาสหรือหน้าฉากอื่นๆในชีวิตเราเนาะ สำหรับพลังงานความรักก็ได้เรื่อง healing is happening ค่ะ You are not broken, trust the process, it's safe to soften ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพอเราเป็น Queen of Swords กลับหัว เรามีการเลือกการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนเกราะที่มันแข็งแกร่งมาก เออ มันกำลังจะเดินไปหา Cancer ด้วย Cancer เป็นพลังงานของคนที่มีเกราะป้องกันหน้าฉากที่แข็งแกร่งมาก อย่างเช่น ไม่ ช่วงนี้ฉันชอบทำงาน ฉันไม่อยากมีความสัมพันธ์ แต่ลึกๆ ฉันกลัวว่าฉันจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ฉันต้องเครียด ทำให้ฉันต้องมางองแงเรื่องของความรักอีก หรือแบบว่าไม่ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่ยุ่งกับคนนี้ แต่เอาเข้าจริงๆที่ฉันตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบบล็อกไปเลย ไม่เป็นเพื่อนกันเลย ห่างหายกันไปเลย แบบไม่ยอมเห็นหน้าเห็นตาเขาเลย เพราะว่าฉันปิดตาฉันและ ฉันไม่อยากจะเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บอีก ฉันไม่อยากจะเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงว่าฉันยังมีความอ่อนไหวอยู่ในตัวฉันเองอีก แต่นี่คือหนึ่งในกระบวนการของการรักษาและเยียวยาตัวเราเองค่ะ ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเฮ้ยฉันอ่อนแอในเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเฮ้ยฉันยังรักตัวฉันเองไม่ได้จริงๆ อืม เราจะไม่หยิบเรื่องนี้มาแก้ไขค่ะ แต่ไม่ต้องแบบรีบๆหรือว่าเร่งกระบวนการนี้เนาะ เพราะว่ามันยังมีเรื่องของการ trust the process นิดนึงค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าเป็นอาทิตย์ที่อยากให้ยอมรับก่อนว่าเฮ้ย เออว่ะ ฉันวิ่งหนีความจริงในความสัมพันธ์กับคนที่ฉันให้ความสำคัญเป็นพิเศษ หรือฉันแค่วิ่งหนีเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะว่าฉันยังมีปมอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวฉัน แล้วฉันไม่อยากไปแตะมัน เพราะฉันกลัวว่ามันจะเป็นแผลสดอีก เพราะฉันกลัวว่าฉันจะสมานแผลแผลนี้ไม่ได้อีก อืม เอาตัวเองออกมาจาก headspace ค่ะ มาสร้างการกระทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นส่วนช่วยในการรักษาและเยียวยาปมปัญหาตรงนี้ของตัวเราเองให้ได้จะเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากในช่วงนี้เลยค่ะ ป่านว่าช่วงนี้แบบ Oracle ป่านชาร์ปจนแบบ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าจะแบบว่า เออ รู้สึกเป็นห่วงทุกคนดี ทุกคำพูดที่เขาใช้ทุก vibration ที่เขาส่งมา มันค่อนข้างชัดเจน แล้วมันค่อนข้าง เฉียบคม ดุ <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใครนิดนึง Communicate clearly ค่ะ อืม เรื่องราวของการคุยเนาะ เรื่องราวของการแบบ เฮ้ย เอาอันดับแรกเลย ยังไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้ แต่คุยกับใจตัวเราเอง คุยกับ heart จักระ คุยกับ higher self ของเราว่า ฉันรู้สึกยังไงกับเขา ฉันรู้สึกยังไงกับเรื่องราวของการถ้าฉันจะมีความสัมพันธ์ หรือฉันรู้สึกยังไงถ้าฉันจะเดินเข้าไปในสเปซของความรักอีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วพอได้คำตอบนั้นบอกกับตัวเราเองเลยว่า อ่ะ ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนนี้ ฉันจะคิดแบบนี้ ฉันจะแสดงออกแบบนี้ เรื่องของคลื่นพลังงานขึ้นค่อนข้างเยอะ คือถ้าสังเกตดูในรูปมันก็จะมี ปลาโลมาสองตัว ซึ่ง ซึ่งปลาโลมาเป็นสัตว์ที่สื่อสารกันด้วยแบบ เอ่อ คลื่นพลังงาน เอ่อ sound wave จริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว แล้วสิ่งที่มันเปล่งแล้วมันกลายเป็นคลื่นพลังงาน แล้วมันชัดมากในการใช้ชีวิตของการเป็นคนก็ ก็คือเสียงคำพูดของเราเนี่ยแหละ อืม พูดกับตัวเองเสร็จ พูดกับเขาก็ได้ หรือ หรือถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องที่ฉันต้องพูดกับคนสำคัญของฉันเป็นพิเศษ เออ มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างชัดเจนนิดนึงค่ะ Trust ค่ะ Transformation occurs through acceptance. Once you accept the current situation, it will automatically transform. เออ ต้องเชื่อแล้วว่า อยู่ในกระบวนการของการที่ เฮ้ย ฉัน ปิดตาแบบนี้ ฉันปิดใจแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันต้องออกมาอ่อนแอและ ฉันต้องยอมรับว่าฉันยัง ติดใจเรื่องนี้อยู่ หรือฉันอาจจะแค่ต้องยอมรับว่าฉันแอบชอบคนนี้มากๆ ฉันรู้สึกดีกับคนนี้มากๆ ฉันให้ใจกับเขามากๆ และ แล้วเมื่อไหร่ที่เรายอมรับเรา เราจะพร้อมเพื่อการเดินในการเยียวยาเรื่องราวตรงนี้ของ ของตัวเราเองจริงๆค่ะ เออ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใน ระยะหนึ่งยาวๆไป ก็ได้ เพราะว่าป่านเห็นถึง Cancer Season แล้ว เออ ป่านเห็นถึงช่วงอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้กรกฎาคมทั้งเดือนอาจจะเป็นช่วงที่แบบต้องสู้กับอารมณ์ของตัวเราเองเยอะมาก ต้องโอบกอดเขา ต้องค่อยๆหายามาสมานแผลให้แผลเก่าๆของตัวเรา ยาที่จะมาสมานแผลของเราได้มันเป็นได้หลายอย่างมากเลยค่ะ สมมุติว่าเรามีปมของการที่เรารู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ไม่ดีพอ คนอื่นจะมารักฉันได้ยังไง ถ้าฉันไม่พยายามทำให้เขาเยอะๆ อืม ยาตรงนี้ของเราก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของการที่ เฮ้ย ต้องรู้ว่าฉันทำเท่านี้มันดีที่สุดแล้ว มันเหมาะสมที่สุดแล้ว ฉันตั้งใจที่สุดแล้ว ฉันไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ไปก็ได้ค่ะ หรือสำหรับคนอื่นในปมปัญหาอื่นๆก็จะแตกต่างกัน มีความรู้สึกไหน มีปัญหาอะไรอยากให้ป่านช่วยแนะนำให้ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันได้เลยในคอมเมนต์หรือในไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นหลังคืนพระจันทร์เดือนมืดในวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ป่านเชื่อว่าพอเราหลุดออกจากสเปซของความเครียดความรู้สึกผิดความกังวลส่วนตัวตรงเนี้ย เปลี่ยนพลังงานมีคนที่ใช่คนที่แอบมองเราอยู่แต่เห็นว่าเหมือนเราไม่เคยมีใจให้กับเขาหรือว่า แต่เห็นว่าเราดูไม่เหมือนจะมีโอกาสเปิดใจในเรื่องราวของความรักเลย เข้ามาในชีวิตเราได้จริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นหลังคืนพระจันทร์เดือนมืดที่จะถึงนี้เนาะอาทิตย์หน้าค่ะ รวมไปถึงเจอกันในคลิปอื่นๆ การพัฒนาตัวเอง การเปิดไพ่ประจำอาทิตย์ค่ะ ใครสนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้ สามารถสอบถามจอง ดูวันเวลาได้ทาง ไลน์ Official It's Sasita เลยค่ะ แล้วก็ยังอยากจะฝากรูปแบบบริการใหม่เอาไว้จริงๆ Unlock Your Chakra ค่ะ เราจะได้มานั่งคุยกันว่าในพลังงาน เจ็ด จุดจักระ เรื่องราวสำคัญสำคัญของชีวิตเรา เจ็ด เรื่องเนี้ย มันยังมีสิ่งไหนที่เราต้องปรับปรุงไหม ให้คำแนะนำกัน หรือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งจุดเด่นของเรา ใช้ศักยภาพของมันได้อย่างเต็มที่ ก็มาช่วยกันดูได้ค่ะ รวมไปถึงในรูปแบบบริการนั้น บาจจะมีโอกาสได้ทำ distance Reiki ส่งเรกิทางไกลฟรีให้กับทุกๆคนที่ได้มาใช้บริการด้วยค่ะ เป็นการเหมือนแบบล้างคลื่นพลังงานที่มันตกค้างสารพิษสะสมหรือความเครียดสะสมให้กับทุกคนค่ะ เพื่อเพิ่มความสงบเพื่อให้เราได้เปลี่ยนคลื่นพลังงานของเราให้ได้สดใสขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ เจอกันได้ในทุกสื่อเหมือนเดิมค่ะ ข้อมูลอยู่ในกล่องข้อมูลข้างล่าง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ